สวัสดีครับ ผมสมยศผ่องภิรมย์ เอ่อ อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่ สี่ ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เป็นผู้เข้าร่วมโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง เกษตรทฤษฎีใหม่ ของตำบลท่าผาครับ มีโครงการทำเกษตรพอเพียงอยู่แล้ว คือเราจะพยายามตาทำตามเกษตร ที่ที่เราดูจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า อยู่อย่างพอเพียง หรือเราก็เข้าดูว่า เราจะต้องจัดรูปแบบแบบไหน เราก็เดินดำเนินตามรอยพ่อก็คือแบ่งแปลงให้เป็น สามสิบ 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 แล้วก็สิบ น้ำเนี่ยสามสิบ ทำนา สามสิบ แล้วก็พืชสวนไร่ อีก สามสิบ ส่วนอีกสิบเนี่ยก็เป็นที่ที่อยู่ที่อาศัย ก็ เรามีพื้นฐานทางด้านเกษตรอยู่แล้ว ทีนี้พอเราทราบข่าวว่ามีโครงการจากเกษตรเนี่ยว่ามีหนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่ เราก็เลย คิดดูแล้วว่าเฮ้ยเราเราน่าจะมีความพร้อมนะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือทางเกษตรเนี่ยได้เข้ามาดูดูว่า สถานที่ที่เราจะเข้าโครงการเนี่ยเหมาะสมไหมสมควรให้เข้าร่วมโครงการได้หรือเปล่า และหลังจากนั้นเราก็เลยสมัคร สมัครเข้าโครงการ ก็หลังจากนั้นน่ะทางทางหัวหน้าเกษตรก็เข้ามาสำรวจดูพื้นที่ก็บอกว่าโอเค สามารถทำได้เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ ก็เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พื้นที่ที่เข้าร่วมโครงการ สี่ ไร่ ก็ตรงหลักๆเลยเราจะทำเป็นไร่นาสวนผสมอยู่แล้ว ก็คือก็ในในในส่วนที่เป็นแหล่งน้ำเนี่ยเราก็จะปล่อยปลาเลี้ยงปลาน้ำจืดทุกชนิด ปล่อยลงไปในร่องในในในสวนที่เราทำอยู่ แล้วก็ผลไม้ก็หลักๆก็จะมีพวกมะพร้าวน้ำหอม มีมะม่วง ที่จะเป็นพืชไร่นะก็จะมีมะนาว แล้วก็จะมีพวก มะยงชิดมะยงชิดมะปรางหวาน อันนี้เป็นหลักๆ แล้วส่วนไอ้พืชล้มลุกก็จะมีพวกพริกมะเขือพวกกล้วยมะละกออะไรประมาณนี้ เป็นเป็นรายได้หมุนเวียนก็คือ มีมีมีรายได้ทุกฤดูกาลผลไม้ทุกฤดูกาลเนี่ยเราจะมีตลอด ไม่ว่าจะหน้ามะม่วงเราก็มีมะยงชิดเราก็มีแต่มะพร้าวเนี่ยเราจะมีตลอดมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเป็นเป็นเป็นรายได้ เป็นรายได้หลักเลยคือมีเป็นประจำ ได้ทุกช่วง ส่วนส่วนมะม่วงเนี่ยก็จะเป็นฤดูกาลมะยงชิดฤดูกาลประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดตามฤดูกาลเนี่ยมันก็จะได้ได้ก้อนใหญ่หน่อยเป็นฤดูกาลนะอย่างมะม่วงเนี่ยก็ออกทิ้งก็เยอะ อย่างมะยงชิดก็เป็นเยอะประมาณนั้น ต่อวันเนี่ยเฉลี่ยก็ประมาณตกวันละประมาณห้าร้อยได้ ครับ ก็คือตรงนี้หลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการเนี่ยเราก็ได้รับแรงสนับสนุนจากกรมพัฒนาที่ดินจากเกษตรอำเภอเนี่ยเข้ามาให้พวก อย่างอย่างปศุสัตว์เนี่ยก็มีการ แจกพันธุ์ปลา แล้วก็ ไก่ไข่ ให้เราเข้ามาหมุนเวียนได้ได้ได้เป็นอาหารหลัก เป็นเป็นอาหารในครอบครัวได้ ก็ในอนาคตเนี่ย ที่เราได้รับการติดต่อจาก ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนเขาขอให้เป็นศูนย์เรียนรู้ ครับก็ใจใจใจจริงแล้วก็คืออยากจะขยายผลต่อแหละ ให้ให้เพื่อนๆให้ให้ให้ในชุมชนเนี่ยเขาได้มามาเรียนรู้หาประสบการณ์จากเราว่าตรงนี้เราทำกว่าจะมาสำเร็จวันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง ถึงจะประสบความสำเร็จครับ